แซ่บขาดใจ แต้ว ณฐพรทำไฟลุกท่วมไอจีนี่มันชุดอะไรกันเนี่ย เจ้าแม่นาคีคนสวยนะคะ หรือคุณแต้ว ณฐพรเตมีรักนะ เพิ่งจะควงไฮโซหวานใจนะคะ อย่างไฮโซปนัยพรประภาเนี่ยไปเที่ยวทริปทะเลกับครอบครัวที่ใต้ไปหมาดๆนะคะ เรียกได้ว่าชีวิตตอนนี้เนี่ยแฮปปี้ลงตัวสุดๆเลยก็ว่าได้นะ ทั้งเรื่องงานก็ปังไม่หยุดนะคะกำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่เกมล่าทรชนนะคะ ที่กำลังจะออนแอร์ทางช่อง 3 เร็วๆนี้นั่นเอง ส่วนเรื่องหัวใจนะ ก็ไปได้ดีหวานฉ่ำจนน้ำตาลเรียกพี่เลยล่ะค่ะล่าสุดนะคะ สาวแต้วก็ทำไอจีแทบแตกกันเลยล่ะค่ะกับลุคสวยๆที่แอบซ่อนความแซ่บที่ปกปิดไม่มิด นี่มันชุดอะไรเนี่ย สวยสังหารสุดด้วยเสื้อสายเดี่ยวแหวกลึกยันสะดือทำเอาแฟนๆตาลุกวาวกระทืบไลค์กันรัวๆเลยละจ้า ไปชมภาพกันเลย หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ